ก็เจ้า GoGo Board ถูกออกแบบขึ้นมาโดยมีความสามารถพื้นฐานเลยก็คือเรื่องของการทำระบบควบคุมอัตโนมัติครับ สามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์เช่นมอเตอร์นะครับไฟนะแล้วก็อุปกรณ์ควบคุมอื่นๆได้ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำบอร์ดสมองกลที่ชื่อว่า GoGo Board นะครับก็เจ้าบอร์ดนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ในการทำโครงงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับ STEM สามารถที่จะไปใช้ฝึกทักษะดิจิทัลนะครับเรื่องของการเขียนโปรแกรมได้ แล้วก็เหมาะที่จะใช้ทำโครงงานนวัตกรรมเนาะที่อยากที่จะ ใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับไปกับตัวแนวคิดของเรานะแล้วก็สร้างตัวอย่างต้นแบบขึ้นมาให้ได้เร็วๆนะครับโดยที่อาจจะยังไม่ต้องลง detail ทางเทคนิคนะครับทางวิศวกรรมมากจนเกินไปนัก เนาะก็เจ้าบอร์ดนี้นะครับเป็นบอร์ดที่ถูกออกแบบขึ้นมาโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในเมืองนิวยอร์กอเมริกา นะครับก็เป็นบอร์ดที่ เหมาะไปทำงานทางด้านไหนมีความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาดูด้วยกันนะครับ ก็เจ้า GoGo Board ถูกออกแบบขึ้นมาโดยมีความสามารถพื้นฐานเลยก็คือเรื่องของการทำระบบควบคุมอัตโนมัติครับนะเราสามารถที่จะต่อเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆเข้าไปนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์เช่นมอเตอร์นะครับไฟนะแล้วก็อุปกรณ์ควบคุมอื่นๆได้แล้วก็เราก็เขียนโปรแกรมนะครับลงไปเพื่อสร้างพฤติกรรมนะครับของระบบอัตโนมัติที่เราต้องการ โดยมีภาษานะครับที่เป็นแบบกราฟิกนะครับลากวางสามารถที่จะฝึกใช้ได้โดยง่าย นอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวบอร์ดเองก็มี Wi-Fi นะครับอยู่ในตัวฉะนั้นก็มีความสามารถนะครับที่ออกแบบไว้โดยเฉพาะเพื่อให้ทำงานทางด้าน ไอ โอ ที ได้นะครับเจ้าบอร์ดสามารถที่จะพูดคุยนะครับระหว่าง GoGo Board ด้วยกันเองนะครับหรือว่าพูดคุยกับอุปกรณ์อื่นๆนะผ่าน Wi-Fi ได้ นอกจากนั้นนะครับก็สามารถที่จะทำเรื่องของ การบันทึกข้อมูลนะครับ Data Logging นะเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลมาฝึกเรื่องของ Data Analytics นะครับได้การต่อเซ็นเซอร์นะการบันทึกค่าเก็บไว้นะครับแล้วก็อัปโหลดค่ามาวิเคราะห์เป็นกราฟอย่างนี้นะครับเป็นงานที่สามารถทำได้โดยง่ายครับ แล้วก็มีความสามารถอื่นๆนะครับที่ค่อนข้างทันสมัยนะเรื่องของ เอ ไอ นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบริการ เอ ไอ นะครับในการที่จะ ใช้ประโยชน์นะครับจากการแยกแยะนะอุปกรณ์ต่างๆได้นี่ก็เป็นงานที่เหมาะนะครับกับการใช้ GoGo Board ทีนี้ GoGo Board มีอะไรให้บ้างนะก็ลองดูนะครับเจ้า GoGo Board ก็เป็นบอร์ดหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับที่สามารถที่จะใช้ควบคุมการทำงานเบื้องต้นของ GoGo Board ได้นะครับมีจอยสติ๊กนะครับในการควบคุมนี้ แล้วก็มีพอร์ต Input นะครับให้อยู่ สี่ พอร์ตนะครับมีพอร์ต Digital Input Output ให้นะครับสามารถควบคุม ดี ซี นะครับมอเตอร์นะครับควบคุมไปกลับนะการหมุนมอเตอร์ให้ทั้งไปทั้งกลับได้นะครับสามารถต่อกับ servo motor ได้สามารถต่อกับรีเลย์ได้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมีคำสั่งการควบคุมหรืออ่านค่านะครับจากอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเนี่ยค่อนข้างสำเร็จรูปมากก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับของเจ้า GoGo Board นี้ นอกจากนั้นยังมีเซ็นเซอร์ในตัวนะครับที่แถมมาให้ด้วยนะครับมีทั้ง เซ็นเซอร์วัดความดังของเสียงนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์วัดความเข้มของแสงนะครับมีเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดอัตราการเร่งนะครับหรือความเร็วเชิงมุมนะแล้วก็มีตัว รับและก็ส่งอินฟราเรดด้วยก็ถือว่าเป็นบอร์ดที่มีความสามารถที่ครบครันเลยนะครับจ่ายพลังงานผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับสามารถจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่า ใช้ power bank ในการจ่ายพลังงานก็ได้ นอกจากนั้นเจ้าบอร์ดก็ยังมี สอง รุ่นให้เลือกนะครับก็จะมีรุ่นที่เป็นตัวเต็มนะครับนี่ก็เป็น GoGo Board รุ่น เจ็ด นะครับส่วนตัวเล็กนะครับก็เป็นน้องเล็กของตระกูลนะครับก็ใช้โครงสร้างสถาปัตยกรรมเดียวกันเลยนะครับความสามารถหลายอย่างมีเหมือนกันแค่ว่าตัดหน้าจอออกนะครับแล้วก็ความสามารถ อย่างอื่นนะครับบางอย่างที่เอาออกไปเพื่อให้ได้ขนาดแล้วก็ราคาที่ถูกกว่านะครับก็แล้วแต่ว่า จะเอา GoGo Board นี้ไปใช้กับงานอะไรก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ฉะนั้นก็ นี่คือภาพรวมนะครับของแพลตฟอร์มนี้ซึ่งก็เหมาะมากเลยนะครับในการที่จะไปใช้กับสถานศึกษาเพื่อไปทำโครงงานนะครับสร้างทักษะดิจิทัลโครงงาน สเต็ม นะโครงการนวัตกรรมต่างๆนะก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับเราก็จะโชว์ให้ดูว่าความสามารถเหล่านี้ใช้งานยังไงครับ